สวัสดีครับเจอกันเช่นเคยครับกับมหายุทธหลินตงของเรานั่นเองและต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีสัปดาห์ที่แล้วผมลืมทำลง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะลงให้ดู2ตอนติดเลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย มหายุทธหลินตงตอนที่ 174 ความสามารถของหลินตงนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆถึงกับทำให้โมซางัดกระบวนท่าที่สุดยอดแบบนี้ออกมาใช้ได้ พลังการโจมตีของฝ่ามือยักษ์นี่ช่างไม่ธรรมดาเลยทั้งยังมีไอสังหารปะปนอยู่ด้วย ฟุบ นี่มันเรื่องอะไรกันทำไมมัดนั่นถึง จงแหลกไปซะ เป็นไปได้ยังไงกัน นี่คือมรดกที่แท้จริงของสำนักปาจี้อย่างนั้นเหรอหมายความว่าเจ้าได้ครอบครองเคล็ดวิชากำปั้น8อรหันต์อย่างนั้นเหรอ จะว่าไปแล้วข้าต้องขอบใจพวกเจ้าด้วยแหละนะ หรือว่าลูกไฟ3ดวงนั้นแท้จริงแล้วเป็นกลลวงอย่างนั้นเหรอส่วนเคล็ดวิชาที่แท้จริงยังอยู่ในแท่นศิลานั่น ใช่แล้วละน่าเสียดายที่ข้าไม่มีรางวัลให้แก่พวกเจ้า ไอ้สารเลวในเมื่อเจ้าได้รับมรดกของสำนักปาจี้ไปแล้วทำไมยังมาหาเรื่องข้าอีกเจ้าก็ได้รับมรดกที่แท้จริงของสำนักปาจี้ไปแล้วแต่กลับไม่ให้ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆแก่ข้าเลยเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกันฮะ ฮึข้าไม่สนหรอกว่าใครจะได้รับผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆหรือไม่แต่ข้าไม่ชอบอย่างมากหากมีใครมาแย่งของข้าไป แล้วก็อีกอย่าง ข้าไม่ชอบนิสัยของพวกเจ้าด้วย ท่านผู้นำโมซา ในที่สุดก็ได้มาแล้ว เสี่ยวเหยียนรับไป นี่มันถือเป็นเรื่องใหญ่แล้ว รอดูสถานการณ์ไปก่อน นี่พวกเจ้าจะยืนอยู่แบบนั้นเฉยๆอย่างนั้นเหรอพวกเจ้าคิดว่าไอ้สารเลวนั่นจะปล่อยเจ้าไปอย่างนั้นเหรอ หากเจ้าต้องการมันจริงๆม้วนคัมภีร์เคล็ดวิชานี่พวกเรามอบให้เจ้าก็ได้ไอ้พวกเวรนี่ สมบัติล้ำค่านั้นทุกคนย่อมมีสิทธิ์ได้รับมันไปในเมื่อพวกเจ้าสองคนมีวาสนาและโอกาสที่จะได้ครอบครองเช่นนั้นข้าจะมีสิทธิ์ว่าอะไรเจ้าได้ล่ะ ไอ้เจ้าเด็กเหลือขอใช้คำพูดของข้ามาเยาะเย้ยข้าอย่างนั้นเหรอกล้าทำให้ข้าผู้นี้ขายหน้ากล้าเยาะเย้ยถากถางข้าผู้นี้งั้นเหรอแก การยอมอ่อนข้อของพวกเขาสองคนนั้นนับว่าไม่สูญเปล่าอย่างน้อยผลลัพธ์ก็ดีกว่าของโมซาอย่างเห็นได้ชัดเลย หลินตงอย่าเพิ่งได้ใจให้มันมากนักแขวนสาของข้าไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่ เอ๊ะ ลอบโจมตีอย่างนั้นเหรอ หรือว่า นางนั่น เวนเอ้ย นางวางแผนเอาไว้แล้ว จุดจบของมูสาคือความตายเท่านั้น <sighs> ในที่สุดก็สำเร็จสักที ข้าล้างแค้นให้พวกพ้องของข้าสำเร็จแล้ว มาเซียวหยุนเกิดอะไรขึ้นกับเจ้านะ